อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Nuetae Channel นะครับ วันนี้ครับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีของ Counter Side นะ มีอัปเดตระบบใหม่ครับ คือระบบ Rearm นะครับ เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนอัพขั้นตัวละครให้เก่งขึ้นอีกหนึ่งขั้นนะครับ จริงๆก็จะมีหลากหลายตัวละครนะครับ จะอัพเป็น R แล้วก็เป็น เอส อาร์ หรือว่าจะเป็น เอส อาร์ อยู่แล้ว เปลี่ยนเป็น เอส อาร์ นะครับ ตัวตัวละครที่เป็น เอส อาร์ เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอส อาร์ แต่ว่าจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ก็คือเสี่ยวหลินนะครับ เสี่ยวหลินจะมีสอง type เป็น type sniper เหมือนเดิม แล้วก็เป็น type ของตัวฐานนะครับ แล้วก็จะมียูมินาครับ เอส อาร์ ครับ อัปเกรดเป็น เอส เอส อาร์ แล้วก็น้องไอรี่ครับ น้องไอติมนะ ก็จะเป็น R นะครับ อัปเกรด อัปเกรดเป็น เอส อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับต้องขอบคุณ ไอ ดี ของคุณเจชิกิด้วยนะครับ ที่จะมาอัปเกรดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ต้องบอกว่าระบบนี้ครับเข้ามาก็มีดราม่ามากมายเยอะไปหมด เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากๆนะครับ นี่ครับ อันนี้คือทรัพยากรที่ที่ต้องใช้นะครับ ตัวตั๋วสีทองเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนบ่นกันมากนะครับ ตัวสีทองเนี่ยได้มาจากอะไรนะครับ ต้องกดตรงนี้นะฮะซ้ายล่าง ได้จากการที่เอาตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ สายนั้นๆด้วยนะที่เราจะอัพนะครับ มาย่อยครับ เนี่ยสมมุติว่าเอาตัวละคร เอส อาร์ ที่เป็นสายปะทะมาครับ ย่อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ตัวใบตรงนี้มานะครับ ซึ่งตรงนี้มันเปลืองมากนะครับ เป็นระบบที่มีดราม่าเกิดขึ้นเยอะมาก ก็นิกซอนก็โดนถล่มไปเละเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะปรับปรุงแล้ว ก็คือจะปรับใหม่ก็คือจะใช้ใบตรงนี้ลดลงนะครับ ครึ่งหนึ่งครับ ก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เท่ากับว่าเดิมเนี่ยสังเวย เอส อาร์ ตรงสายด้วยนะ ทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ตัว สิบห้า ตัว ก็จะเหลือประมาณ เจ็ด ตัว แปด ตัวเท่านั้นนะครับ รวมถึงพวกแกนพวกนี้ก็จะลดลงเช่นกัน แล้วก็เลเวลครับ ก็จะไม่ถูก อ่า reset นะ เอาล่ะ อันนี้เป็นการที่เราจะมาอัปเกรดนะครับ ก่อนที่จะมีการแก้นะ ฉะนั้นตัวใบที่จะเห็นก็คือจะใช้เยอะมากนะครับ เขาคงน่าจะ refund มาให้ทีหลังนะครับ ตรงนี้ โอเคนะ ก็อันนี้ คุณเจ๊ของดีบอกว่าไฟเขียวครับลุยได้เลยนะครับ เราก็จะมาให้เพื่อนๆดูครับว่าการอัปเกรดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นก่อนที่จะกดอัปเกรดก็คือความสามารถของเซียวหลินครับ level skill ครับจะเพิ่มขึ้นมาอีกห้าเลเวล แล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็รวมถึงจะมี skill leader ด้วย คร่าวๆคือจะคล้ายๆกับ skill operator ลงสนามปุ๊บจะได้ buff ทั้งทีมนะครับ แล้วแต่ตัวละครตัวนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับ เอาล่ะทุกคนครับไม่รอช้าครับ มาดูด้วยกันเลยครับว่าการอัปเกรดจะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะฮะลุยแล้วนะ นี่ครับ การอัปเกรดก็จะเปลี่ยนจาก เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ เลยนะ ไปเหลือ level cap ที่ ห้าสิบ เลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่โดนถล่มยับเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราต้องเสียแกนขาวเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ อีกทีครับ แต่หลังจากที่เขาแก้ไขเนี่ย จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ เท่าเดิมนะครับ คือหมายความว่า level cap เดิมเท่าไหร่ เราอัพปุ๊บ level cap ก็จะเป็นก่อนหน้าที่เราอัพนะครับ ฉะนั้นใครที่ทุ่มเทพวกแกนขาวเลยเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะไม่ได้เสียไปเปล่าประโยชน์นะครับนะเนี่ยอันนี้ก็เป็น skill ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อยู่ทางขวาเนี่ย เยอะเลยนะครับนี่จะมี skill leader นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาที่เห็นเด่นชัดนะนะครับ โอเคนะ ลุยเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ confirm ครับ ก่อนหน้านี้ครับนี่ก็จะเปลี่ยน artwork ด้วยนะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายนะครับ Rearm ครับ เท่มากครับ จัดไปครับทุกคนโอ้โห เท่ เท่อยู่นะ สุดยอด นี่ครับก็อัพมาปุ๊บเขาก็บอกเลยครับ มี skill leader เพิ่มขึ้น แล้วก็มี skill อื่นๆนะครับ level cap ครับ เพิ่มขึ้นพร้อมกับความสามารถพิเศษเพิ่มไปด้วยครับ เอาล่ะ เรียบร้อยครับ อันนี้เราใส่ skin อยู่ก็เลยหน้าตาอาจจะดูไม่เปลี่ยนนะ นี่ เปลี่ยนกลับนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ก็จะเลเวลเป็น ห้าสิบ เลยครับ ต้องมาอัพใหม่นะ แต่ว่าหลังจากที่เขาแก้ไขครับ level cap ข้างหลังอ่ะ น่าจะเป็นเลเวลก่อนที่เราอัพนะครับ ก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น อันนี้เดี๋ยวอัพเลยแล้วกันเนาะ น่าจะเล่มเหลือเยอะมากนะครับ นี่ก็ต้องมาอัพใหม่หมด อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ชาวเกาหลีครับ เขาถล่มกันนะ ยังดีนะไอ้ค่าความภักดีไม่ลด
조금 놀라긴 했지만
เนี่ยครับต้องอัพใหม่หมดเลยนะ
이번 한 번은 기뻐해드리죠. 감사합니다, 사장님. 이 힘은 개 인적 인 목 적에 유용하게 쓰겠습니다.
แต่น้องเสรินดูสวยขึ้นนะดูแบบ นะดูดีนะครับ
감사합니다, 사장님. 이 힘은 개인적인 목적에 유용하게 쓰겠습니다.
เท่นะเท่นะเอาจริงคือเท่นะครับนี่ต้องขอบคุณไอดีของคุณเจชิกิด้วยนะฮะสุดยอดมากครับ
걱정 마세요. 액수가 적다고 싸버리진 않습니다.
เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่อง skill อีกทีหนึ่งนะครับขออัพอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
조금 놀라긴 했지만 이번 한 번은 기뻐해드리죠.
โอ้โหใช้ทรัพยากรเยอะมากจริง
감사합니다, 사장 님.
เลเวลร้อยเองนะครับแกนถนัดนี่คือไอ้แกนสีแดงเมื่อกี้แทบจะหมดเลยนะ
걱정 마세요. 액수가 적다고 싸버리진 않습니다.
อันนี้เราอัพเต็มเลยแล้วกัน
걱정 마세요. 액수가 적다 고 싸버 리진 않습 니다.
เนี่ยไอ้ระบบที่เกาหลีเขาบ่นอ่ะเพราะว่าอะไรป่ะพออัพใหม่เห็นไหมฮะเลเวลร้อยแล้วต้องมาเสียตรงเนี้ยอีกอ่ะคือมันเลยแบบโดนซ้ำซ้อนอ่ะมันเลยเป็นอะไรที่ต้องสายเปย์เท่านั้นอ่ะถึงจะเอื้อมถึงจริงๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่คนเขาบ่นก็คือตรงนี้ครับเนี่ยสำคัญมากเลยการอัพอัปเกรด skill ของเขาเนี่ยใช้ไอตัวใบทองเนี่ยครับของตัวละครนั้นๆด้วยนะโอ้เนี่ยมันมันทำให้มันทำให้แบบว่าโอ้โหเราต้องแบบเปย์เท่านั้นน่ะนะครับถึงจะได้มาเนี่ยนะใบทองเสี่ยวหลินเนี่ยเนี่ยครับเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเสี่ยวหลิน
이번엔 어떤 장비죠? 양각
อันนี้ก็ยังไม่แม็กนะ เพราะว่าทรัพยากรอย่างอย่างที่เห็นนะครับ มันใช้เยอะจริงๆนะ อันนี้เราอัพถ้าใช้เนี่ยก็คือใช้ได้แค่อันเดียวด้วยนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบ เปลืองมากอะ่ะ เปลืองสุดๆเลยนะครับ สำหรับน้องเสี่ยวหลิน เอาละครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการ ทดลองการอัพ ตัว Rearm นะครับ ของเสี่ยวหลินนะครับ ก็เป็นก่อนที่จะ มีการปรับปรุงนะนะครับ ซึ่งการปรับปรุงไม่รู้จะมาเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ ก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ ใครที่ ของไม่เยอะจริง คือ อย่าหาทำนะ <laughs> อันนี้คือต้องของแบบเหลือหรือว่าแบบอวยน้องจริงๆนะครับ มันใช้ ทรัพยากรเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาน้องเสี่ยวหลินมาลองลง พี พี ดูอะไรอย่างนี้นะครับ สวัสดีจ้ะ